กรณีที่คุณรังสิมันต์ โรมได้ออกมาบอกว่าขอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวไปหวังส้มหล่นเป็นนายกอีกแล้วก็อยากจะให้เตรียมตัวเก็บข้าวของออกจากทำเนียบรัฐบาลปรากฏล่าสุดคุณแรมโบ้เสกสกลออกมาฟาดต้องใช้คำนี้เลยค่ะ
อืม ฮะ
ขอให้ไปตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาบอกให้พลเอกประยุทธ์เก็บของ
อ๋อฮะ
เตือนเลยนะ ระวังจะฝันค้าง
อืม
เนี่ยค่ะคุณเสกสกลบอกว่าทราบถึงคุณรังสิมันต์เนี่ยทราบถึงกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลก็น่าจะทราบดีว่ามีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนที่รัฐบาลใหม่จะเข้ามาทำงานตอนนี้พลเอกประยุทธ์ยังทำหน้าที่บริหารตามกฎหมายก็ต้องบริหารประเทศจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่และเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณจากนั้นก็จะส่งมอบให้นายกคนใหม่และรัฐบาลใหม่อยู่แล้วย้ำว่าที่ผ่านมาคุณเสกสกลบอกแบบนี้นะนายกได้แสดงความยินดีกับพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
รวมถึงไม่เคยก้าวก่ายการจัดตั้งรัฐบาลของก้าวไกลส่วนแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านยังอวยพรให้กับพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เลยอย่างน้อยตอนนี้กกต.ยังไม่รับรองว่าที่สสมองว่าทำไมถึงทำน้ำลายหกรดปากเปื้อนเปรอะโอ้โห
อื้อฮือ
แล้วปิดท้ายช่วยไปจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาบอกให้พลเอกประยุทธ์เตรียมเก็บของค่ะ
อย่าว่าแต่เรื่องอยากจะเป็นรัฐบาลเลย เอาแค่เรื่อง ประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็ยังแย่งกัน นะครับเหมือนกับ หมาแย่งข้าวกันเลย ผมไม่อยากใช้คำนี้หรอกแต่ว่าดูแล้วพี่น้องประชาชนบอกว่า ไหนบอกว่าเป็นการเมืองใหม่ ไหนบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ไม่ทันอะไรเลยครับ ข้าวหม้อจะไม่ทันร้อนเลยกับแย่งตำแหน่ง จะลบจะตีกันเสียเรียบร้อย อันนี้มันไม่ใช่การเมืองใหม่หรอกครับ มันเป็นการเมือง เก่าการเมืองน้ำเน่าแบบเดิมๆไม่ได้มีอะไรพัฒนาไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
โอ
อ๋อเอ๊ะนี่คุณเสกสกลนี่ได้เป็นสสไหมนะ
้ ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงหรือเปล่า
ใช่ไหมคะบัญชีรายชื่อ
สอบตกใช่ไหม โอ
รู้สึกว่าจะไม่ถึง้นะ
ผิดหวังนะไปไม่ถึงนะ
ค่ะ
โอ
ในข้ณะที่คุณพิธาหน่อยค่ะคุณพิธาตอบเหมือนกันนะคุณพิธาบอกว่าผู้ที่แพ้เลือกตั้งก็ต้องยินดีกับผู้ชนะ
ฮะ อา
แล้วก็ยอมแพ้แล้วส่งมอบงานให้กับรัฐบาลต่อไปหากเอาประชาชนเป็นที่ตั้งก็จะไม่หลุดจากหลักการตรงนี้ค่ะ
ในลักษณะที่ว่าในเมื่อมันมีการเปลี่ยนผ่านของทางอำนาจแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาแพ้เลือกตั้งก็จะต้อง ยินดีกับผู้ที่ชนะแล้วก็ยอมแพ้แล้วก็ส่งมอบงานให้กับรัฐบาลต่อไปถ้าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งก็พูดได้
เช่นเดียวกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็มองนี้อาจจะเป็นเรื่องของใช้คำว่าคนที่ยังทำใจไม่ได้
ครับ
เนี่ยค่ะโดยสรุปรวมแล้วนะคะคุณผู้ชม การเคลื่อนไหวของสวในหลาย ๆ อย่างที่ออกมาแสดงความเห็นในแง่มุมต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ไม่ต้องการที่จะยกมือโหวตให้กับคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยเหตุผลคือเพราะหวังดีต่อประเทศ แต่มันนำมาสู่คำถามทันทีว่าหวังดีจริงหรือไม่ หรือไม่ต้องการจะสูญเสียอำนาจ